สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับวันนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผม มาตามแนวทางของปู่หนองกุงศรีนะครับ ปู่หนองกุงศรี งวดที่ผ่านมานะครับ สถิติของเพิ่นนะครับ ตามที่พี่น้อง ได้เห็นได้ฟังนะครับ เพิ่นเข้า3ตัวตรงนะครับ583ตัวตรงๆนะครับ
เอาค่ะแก ไอ้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งก่อนเห็นผู้ใดบ่เห็นนะคะ ปู่หนองกรุงศรี
เอาคือเห็ดปิวบับบับมึงสั่นซองน้ำเนี่ย
ปู่หนองกรุงศรีคลิปนี้นนทิยาเอาไปลงช่องนนทิยาหาเก้านะคะงวดที่ผ่านมา เป็นซื้อคลิปว่าปู่ให้ตรง ปู่ให้แบบนี้นะคะ ให้ตรงๆให้แบบนี้นะคะ นี่ตะเลข83อ้อยต้อย483 583 683นะคะสองตัวเน้น83เลขออก583ตรงๆนะคะ ปู่หนองกรุงศรีงวดที่ผ่านมาอันความฝันน่ะ465นะคะ
ก็เลยไปเข้าสูตรเพิ่น
เข้าสูตรก็มี FC เพิ่นโชคดีกับปู่นะคะเพิ่นก็โชคดีบ่หลายเพิ่นถือสามตัวตรงๆ
อือหือ คือจากบาท10 บาทบ่
เพิ่นบ่บอกเพิ่นบอกแต่ว่าเพิ่นถือบ่หลาย เพิ่นโอนเงินมามื้อเช้านี่ค่ะ มาร่วมทำบุญกับปู่ คุณ มะลิจากจังหวัดเพชรบูรณ์1,000 บาทนะคะ
ที่โอ้
แล้วก็
มาไกลอยู่ตัวนี่เนาะ
ค่ะมาไกลค่ะ แล้วก็นนทิยาก็ได้ร่วมสมทบให้ทำบุญน้ำปูนนทิยาก็ได้บ่หลายค่ะนนทิยาก็ร่วมทำบุญกับปู1,000 บาท เป็นเงินทั้งหมดทั้งมวล2,000 บาทนะคะ
คันถืองวดนี้สิได้รถอยู่ดอกเฮาเนาะ
ทำบุญกับปูนะ
ไม่ได้เหรอปู่
ได้รถแท้
แต่ว่ามันสิได้มันสิถือว่าเหรอปู่
ถือก
เพราะว่าเขาเจ้าเลขปู่ไปลงหมดเหรอ
ให้ FC ถือ ปูให้ FC โชคดีน้ำปูอีกเด้อ
ก็สร้างแล้ว
เขาเจ้าเลขปู่ไปลงหมดแล้วครับ
ก็สร้าง
572อิหยังก็มี372อิหยังหลายๆซะละ
ตี
เขาเจ้าเห็นสูตรเขาดิตอนนั้นที่ปู่บอกให้ซองสูตร
เบิ้ง เบิ้งสิว่าผมฟังได้มันเด้อมันก็บ่แน่นอนหรอกมันก็พาได้คือเก่า
ครับ ครับ บางเทื่อก็เข้าบางเทื่อก็บ่เข้าเนาะปู่เนาะ
ก็สั่นรวยแล้ว
<laughs> ครับ
แต่ปี52ลงไปอยู่ภาคใต้ ปี52ไปอยู่พุ่น ไปอยู่ฮอด53จังมากจังกลับขึ้นมา
ครับ
ก็ได้สูตรตุ้มนี่ล่ะมาใส่
ครับ
แต่คนใต้เขาเจ้าเว้าบ่จักภาษาเพิ่นดอกคันเพิ่นเว้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาคันเพิ่นเว้าแต่เพิ่นเว้านำเฮาเพิ่น ก็เว้าภาษาคือเฮาแต่ว่าเว้า ภาษาใต้น่ะ เพิ่นว่า เอาตัวนี้ไปใส่แน่
ครับ
ถ้ามักเล่นเลข หลวงพ่อเลยว่า มักที่สุดแม่นเลข เอาไปใส่นะมันบ่มีผู้ใดสืบทอดเพิ่นว่า
ครับ
ลูกเพิ่นก็ อันเป็นพ่อค้า ขายหมู
ครับ
ขาหมูขายเห็นไหมบ่มีเวลา เฮ็ดเลข
ครับ
มีตำราบ่ไว้ให้ซื้อมันเป็นหนังสือพุ่นนี่
อื
ไม่เฮ็ดซำนี้บ่แม่นธรรมดานี่เป็นหนังสือ
ม ครับ
บัดนี้ ก็เลยเฮ็ดมาเฮ็ดมาก็เที่ยวถือเที่ยวนั้นเที่ยวถือเที่ยวนั้นกันแต่เป็นโยมแต่เป็นโยมบัดนี้ ก็เฮ็ดอยู่เลข แต่ว่ามันบ่ถือแต่ว่าเฮ็ดกินเหล้าได้อยู่มันบ่ถือ
ครับ
บ่ได้ซื้อเทื่อมีแต่หมู่ซื้อให้กิน เล่นคนละตัว เล่นเลขตัวเดียวไหม
ครับ
งวดนั้นเขาได้เลขตัวเดียวเห็นบ่เขาสองเขาเจ้าก็หาแนวใส่สองเห็นบ่เป็น42 ให้ตัวเดียวนั่น
ครับ ครับ
บ้านนี้งวดนั่นก็อัน ให้สี่เพิ่นก็ว่าสี่ดับ ให้หาเพิ่นก็ว่าหาดับหาดับแม่นบ่ล่ะ บ้านนี้ ให้เก้าดิบ้านนี้นี่เห็นบ่ใช่ล่ะ นี่ให้เก้าดินี่
ครับ
อันเดียวกันเด้อนี่เด้อแต่ว่าคนละอาจารย์
อืม
อันเดียวกันทุกอาจารย์ นี่ให้เก้าตัวเดียวเรียกตัวเดียวนี่งวดนี่ให้เก้าตัวเดียวหนึ่งหันให้สองงวดก่อนให้หนึ่งแม่นบ่
ครับ
คอยบอกว่าเหรียญหนึ่งเนี่ยนะเหรียญเลขตัวเดียวนี่มันจังสิรวย
เลขวิ่งเหรอปู
ซื้อล้านหนึ่งมันได้3 ล้านไหม
เพิ่นก็บ่มีเงินล้านวิ่งนั่นหรอปู
ว่า ผมมีเงินไปวิ่งแล้วครับ
สิเรียนขั้นเพิ่นถือเงินบ่มี
ตัวเดียวมันก็
เพิ่นก็อยากได้สองโตสามโตละปู
เบิ่งเอาเด้อพอออก มันมาเข้าจังๆนี่ มาเข้าจังๆนี่มี3 งวดนั่นล่ะ3 งวด
สามงวดเขาจังๆนะคะ
เข้าจังๆ นอกนั้นมันเป็นกลับมันเป็นเลขกลับซื่อๆแต่ว่ามันก็เข้ามันเป็นเลขกลับ แต่ว่างวดเข้าตรงๆนี่คือ3 งวด คือ3 งวดเขามัดเลยมันบอกนะแต่วันนึงเอาไปเฮ็ด
สูตรนี่นะบ่ปู
กระถือซื้อนี่นะ
เริ่มจากงวดใดมาปู
เขาว่ามันดับด้วยพอนี้แห้งเขาว่ามันดับข่อยก็เลยเอาดับของเขาเนี่ยมัน ข่อยก็เลยเอาตัวไม้ข่อยมีตัวช่วยหลายตัวเนาะเพราะว่ามันมีตำราไหม
อืม ครับ
เพิ่นว่าอันพ่อใหญ่อันนั้นเนาะ ว่าเพิ่นก็สิได้ยินที่เพิ่นฟังข่อยอยู่เดี๋ยวนี้เลขข่อยดังที่สุดคนหูจักเขาหมดล่ะ
ครับ
หูจักหมู่เจ้าหมดล่ะก็หูจักข่อยว่า หลวงปู่ บอกว่า มันบ่เป็นดอกหลวงพ่อหั่นน่ะมันสิเป็น583ข่อยว่า ข่อยสิบอกเพิ่นมันเถอะ
ครับ
มันก็บ่ถือตัวงวดนี้ข่อยค้นหาบ่เห็นเลย
ว่านี่เพิ่นบ่ถือกันบ่ครับ
บ่ข่อยค้นหาบ่เห็นเลยอันกับอันเอียงว่า พหัสไหมพหัสมาสัมภาษณ์ถือบ่ถือเขาก็มาสัมภาษณ์
อืม
บัดพุทธถือ
ปูงวดนี้ปูจะให้แนวทางโดยที่บ่ให้ทายสูตรมันบ่ค่ะปู
บอก
นนทิยาเข้า
บ่ต้องทายหรอก
บอกเอาครับ
ใจถืออยู่ได้เนาะเอาแต่ตัวเลขเนาะ
เพราะว่าคนรับสูตรปูไปแล้วสูตรหนึ่ง
ได้บุญละบุญหลายแล้ว
ครับได้บุญหลายแล้วแต่ว่า
ได้บุญหลายแล้วเอาเลย
สูตรสองสูตรสามสูตรสี่เพิ่นบ่เห็นนำเฮาดอก
แต่เพิ่นบ่ให้นอนเนาะ
บัดที่นี่เฮาบอกกันเอาเนาะปูเนาะ
แล้ว
ผมจดเอา
งวดนี้ขอยบ่ทันบอกไผบ่มีผู้ใดเฮ็ดเลยอันเก่าน่ะ
ครับ
บ่มีเก้า
ครับ
เลขเขาน่ะมีแต่ตัวนี้
ครับ
มีแต่ตัวนี้หมุนเอเล่ได้เดี๋ยวนี้
ปูเฮ็ดไว้แล้วตัวใดแน่ค่ะปูบอกมาเดี๋ยวนนทิยาจะจดเอาค่ะ
นี่เด้อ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  <coughs> อันนี้
อันนี้สูตรอันข้างบนนี่ที่คนเอาไปเฮ็ดหลายๆเนาะปู่เนาะแม่นบ่
นี่ นี่แต่ว่ามันมีส่วนเกินนี่นี่ส่วนเกินนี่นี่เด้อ
ครับนี่
ให้จดเอาตามนี่มันบ่ค่ะปู
เรื่องนี้นี่ส่วนเกินของมันแต่ว่าตัวเจ๋งๆของมันนี่ ซุ่มนี่มันสิเป็นตัวหลอกตาก็ออกหลอกตาเจ้ามือ
ครับ
แต่ว่าให้จดเอาเบิดเลย
ครับ
ออกเมดเลย
มันบ่ค่ะปูโอเค
ครับ
แต่ว่าตัวเจ๋งๆนี่ คือตัวนี้ คือตัวนี้กับตัวนี้ตัวเจ๋ง
ตัวที่มาอยู่ในสูตร
ๆอยู่ในสูตรนี่มันเก่ง
อันซุ้มนี่ตัวลบ
แต่ว่า อันนี้ตัวลบ
ตัวคนบ่เห็นนำ
แต่ว่าก็ออกน้ำคือกัน
ครับมันก็ออกได้คือกัน
ตัวนี้ก็ออกน้ำคือกันนี่ตัวนี้
ครับ
6 9 4นี่ตัวเจ๋งที่สุดในโลก นี่ขัดเปื้อนจากซุ้มนี้มาเข้าซุ้มนี้ ตัวนี้มันสิเป็นบนล่างทั้งนี่มันเป็นบนล่างเด้อนี่เฮ็ดล่างไว้อยู่นี่ เป็นบนล่าง
694นี่เก่งที่สุดในโลก
แมน แมนเก่งที่สุดในโลกอันขันมันเปื้อนจากซุ้มนี้เด้
ครับ
มันเปื้อนจากซุ้มนี้
คำมันบ่ออกกัน เอาบอกง่ายๆเนาะ อันที่สูตรที่เขาเจ้าเอาของปูไปเฮ็ดหลายๆนี่คือมี472เนาะ472
แล้วก็
372
672อีก
372
672อีก
บัดนี้ก็มี672
ข่อยบ่เอาบัดข่อยเปลี่ยนเอานี่ข่อยเปลี่ยนเอาเก้าแล้วได้เป็นเก้า
แต่ว่า ครับ บัดที่นี่ ปูเลยให้สูตรซุ้มนี่ อันสูตรนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดหลายแล้วอาเทียมันบ่ออกเนาะปูเนาะ บัดนี้เฮาเอาซ่อนสูตรนี้มาบัดนี้
ก็สั่นรวยแล้ว
ครับ
สั่นรวยแล้ว
บัดนี้ สูตรที่สองนี่เขากันไว้ที่ปู
แมน
ครับผม อันนี้
กันไว้
กัน
กันซื่อๆเลย
ให้วิ่งเก้าตัวเดียวบ่ปู
แมนเลขวิ่งคือเก้าตัวเดียว <coughs> แต่ว่าเลขเก้าตัวนี้มันสิเป็นบนล่าง อันนี้
ครับ
เป็นบนทั้งแท่งตามหลักการมัน นี่เป็นบนทั้งแท่งเลยตัวนี้
วิ่งเก้า
แต่ว่าเก้าตัวนี้มันเป็นบนล่าง
เบิ่งอยู่นี่มันจะเป็นสามชุดเลยแม่นบ่ครับปู่ผมเข้าใจถือบ่
แมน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  <coughs> อันนี้เด้อ คันเลขสองตัวนี่มันจะเป็น94 91แล้วก็99มันบ่ค่อยออกดอก99
โอ้คัน ตัดเนี่ยคันตัดนี่99บ่ค่อยออก
บ่ค่อยออก
แต่ผมจำความได้นี่มันออกเที่ยนึงออกปีได้เนาะ
จัก
ออกหลายปีแล้ว
ได้3 ปีแล้วมั้ง
จัก
99
99นะครับ
เตี้ย
ออกข้างล่างพร้อม นะครับ
ข่อยเคยฝันแล้วฝันว่าเลขสิออก99 แดงจึงครึ่ง
ครับ บานี้ก็สิตัด94
บ่เห็นออกจักเทื่อ
94 91
นะคะเดี๋ยวนนทิยา
แล้ว 99อันนี้กันไว้
บานี้ก็99 ครับอันนี้กันเนาะครับเนาะ
กันไว้ แต่ตัวจริงๆมันคือ94เด้อ
ครับ
ซื้อเอาไม่ออกบ่ออก
ปูหนองกรุงศรีให้
ซื้อเอารถ
โตเด่นโตเน้นคือ472 372โตกันก็คือ
อันเดี๋ยวนี้
470 927
เอา
เดี๋ยวนี้ปู่สิหาเงินเด้อ
972 แล้วก็ 694นะคะ
สิหาเงินเนี่ยไปยังเต้ สิไปซื้อรถสามล้อ
สองตัวล่างก็คือ91 94 99นะคะ
เพราะว่าปู่นี่บินบาตกินบ่ได้
มักวิ่งมักแล่นเก้าตัวเดียว
ต้องนั่งรถ
ต้องนั่งรถ
ครับ
อ๋อ
บินบาตกินบ่ได้อยู่ซื่อๆดินี่
ปูอยากได้รถสามล้อไป
10 กว่าพรรษานี่
บินทบาทมันบ่ค่ะ
บวชได้3พรรษาแรก เป็นเลย
ที่ว่ารถไฟฟ้ามันบ่ค่ะปู
แม่นแม่น
คันละหมื่นกว่าบาท
แต่ว่ารถไฟฟ้าต้องมีอันนั้นดิ ต้องมีหลังคาดิ
คำว่าตั้งแต่เปียกฝนนะปู่
บ่เปียกฝนเรามีเขากับตีเป็นปาจิตตีแล้ว ปาจิตตีน่ะหัวรถโมโคโมโคไปจะว่ามันสุควรบ่ซั่น
ครับ
มันบ่เหมาะสมแม่นบ่
ครับ
ก็ต้องให้มันมีหลังคา
เดี๋ยวผมขออนุญาตปูเอาแนวทางให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับเด้อ
ราคาหมื่นสองหมื่นนึงดอก20,000กว่าเพราะว่า
เอาเต็มๆค่ะ ตัวเน้น
เบิ่งในโทรศัพท์อยู่
472 372นะคะ ตัวกันนี่470 927 972แล้วก็รองลงมาอีกก็จะมี694นะคะ ที่ว่องไว้นี่เป็นเลขล่างนะคะ91 99 94นะคะสำหรับเลขวิ่งเลขแล่น9ตัวเดียวนะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางของปู่หนองกุงศรีงวดวันที่1 กันยา 2565นะคะ
ครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับเด้อ
เอาไว้นะคะ
แคปหน้าจอเอาไว้หรือว่าจดไว้นะครับ
ผู้ใดโชคดีก็มาทำบุญกับปู่อยากได้รถสามล้อนะคะ
เฝ้าไปเอา เฝ้าไปเอาอันนี้ ลอตเตอรี่
เน้นจุดกลางที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับเด้อ
ไปหาไว้ อันนี้สุดน้อยมันอันนี้สุดใหญ่มัน
ครับ
กะ คนละอาจารย์
472กับ372นี่คือมีคนออกไปเฮ็ดหลายแล้วนะครับ ปู่เพิ่นก็เลย
เทหัวข่อยเบิ่งอยู่มึงขึ้นข่อยเบิ่งอยู่
บ่ให้ปานใด ผมเบิ่งผมห้องเลยครับปู่ ผู้เจ้าหนึ่งโทรมาหาผมบอกว่าสิให้แนวทางผม บอกผมมาผมหู้เลยเลขปู่ทันทีเลยเพราะว่าผมนั่งเบิ่งสูตรอยู่ สูตรที่ปู่ให้ผมไป 3สูตรผมนั่งเบิ่งเขาเจ้าไปเฮ็ดมัด
หลายหลายไล่
ทุอันผมก็เลยหู้นะโอ้ยเอาเลขปู่มาเฮ็ดตัวนี้ผมก็ว่าลดแล้ว
อัน ข่อยบ่มีบุญมีวาสนา
ครับแต่ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอกก็ถือว่าได้บุญเนาะปู่เนาะ
บ่มีวาสนาตรงใดปู่
เดี๋ยว ตรงใดติตรงที่กันหนึ่งข่อยบอกเลขคนนี่มันบ่ถือก็มีเด้บ่ล่ะ
ครับ
คันบ่ถือเขาก็สั่งเฮาเด้บัด
แม่นครับแม่น
สั่งหลายเด้
กันถือเขาเจ้าก็ฮักคักเถอะ
สั่งบ่อยากเบิ่งหน้าเลยมันเถอะ
ดัง
มาดังคักดังแน่แท้นะว่า เอา
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอโทรศัพท์ของพี่น้องเอาไว้ นะครับนี่ปู่หนองกรุงศรีนะครับ อาเทียงวดทั้งหน้าเพิ่นเสาไห้นะครับ
บ่เศร้าดอก
บ่ <laughs>
คนใจบุญอยู่ คนใจบุญ
แคปหน้าจอไว้ครับผม สกๆมันๆครับ
จังเรางวดหน้าบ่ถือก็สร้างหัวมัน
สวัสดีครับ
เฮ็ดไปซะ